แต่เลขวิ่งเลขปักหลักมาเนาะอาจารย์เนาะ เลขวิ่งเลขปักหลักมา
เราก็คิดว่าจะมา05ก็ไม่มา
ค่ะ นี่ค่ะ FC ให้ FC ดูก่อน เด่นที่0 0มาแต่ว่า07ไม่มีสักตัว ไม่เป็นไรเอาใหม่เนาะ ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ โอ้ย FC ก็ เริ่มจะหายไปหมดแล้วหวยไม่เข้า <laughs>
อาจจะเลขวิ่งไม่มีใครวิ่งกันเลยนะ
ไม่มีใครวิ่งเลยค่ะ ของเซียนน้อยก็หลุดค่ะอาจารย์
ไม่เหงา
ของเซียนน้อยก็ไม่เข้าเลย
หงอยเหงาหงอยเหงา
ทำไงจะมีตังค์ซื้อ ไปต่อรัฐบาล
ทางรัฐบาลไปทีละแต้มทีละแต้มโอ้ย
นั่นแหละ
เป่าแฟบ อันนี้ก็ใหม่
ค่ะ คราวนี้เราก็เอา
พร้อม พร้อมสมุดปากกาพร้อมยัง
สมุดปากกาเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมแล้ว
แล้วพร้อมแล้วก็เริ่มเลยเนาะ
ค่ะไปเลยค่ะ
อันนี้ก็เลยเริ่มไปเลขที่เลขวิ่งนี่เลยเนาะเลขวิ่งบนล่างเนี่ยนะ
ค่ะ วิ่ งบนล่าง
ก็ให้ไปสองเลขเหมือนเดิมนะให้ไปสองเลขเหมือนเดิมนะ
ค่ะ อ้าวเอาเลขวิ่งบนล่างของอาจารย์ยังไปต่อได้เนาะ
ให้1กับ8นะ
บนล่าง มา1กับ8
1ถ้ามาล่างยังกระสุนนี่แหละนะ
ค่ะ
8 ถ้ามาก็มา
มาที่ เอา
8ถ้ามามันก็มาบนนะ
ค่ะ โอ้ย เหนื่อย กับ คิดว่าคัดมา ดีแล้วยังไม่มาอีกของเซียนน้อยก็หลุดหลายงวดแล้ว
แล้วก็คัดแล้วก็ทำเต็มที่มันไม่มาก็ไม่รู้จะทำไง
เนาะ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงก็สุดความสามารถแล้ว ค่ะอ่ะ
ความสามารถแค่นี้แหละนะ
ค่ะ
ใส่แม่นก็ตามกันไป ดูกันเพลินๆไปก็ได้นะ
ค่ะ คนดูก็
วันนี้ก็จะให้ เลขทูปเลขนึงแล้วก็เลขคำนวณเลขนึงสองเลขแค่นั้นแหละนะ
ค่ะอ่ะ
ความก็เริ่มเลยเนาะให้8 3 5
835ชุด3ตัวใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
835
เลขธูปอีกเบอร์935
อ้าวใกล้กันเนาะ เกือบตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเลย35ตัวเดียวกัน
เลขธูป935
935
935อ้าว
เล่นสองตัว
ตัดส
ล่าง
องตัว
18
18
บน535
535
บน35
อ๋อ3553เนาะ ค่ะ
35แล้วก็ มี95
95
93
93
นะมีแค่นี้นะ
ค่ะ
ใครชอบตัวไหนก็จัดจับไปเล่นเอา
ค่ะ ข้างล่าง
แต่ตัวทุกตัว
ข้างล่างตัวเดียวนี่เหรอคะอาจารย์
ล่างตัวเดียวจะเอา93ไปใส่ก็ได้นะ 93
อ๋อ อันนี้ก็แล้วแต่
93 95อะไรไปใส่ก็ได้
ค่ะให้
นะ 93 95ไปใส่ก็ได้นะ
FC ไปบนล่างเลยก็ได้ นะ โชว์ตัวเลขให้
เลขมันมีแค่เลขมันมาแค่นี้ถ้ามาซื้อไม่ถูกก็ไม่รู้จะว่าไง
ค่ะ
ก็อาจารย์ขอเลขวิ่งตัวเดียวหน่อยดิ60นี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ล่างด้วยให้ไปก็ไม่เห็นมีอะไรเงียบปิดเหมือนเดิม
เหมือนเดิมอาจารย์มันยากทุกวันนี้ ยาก
ก็มัน คล้ายๆว่า ลองใจดูว่าจะให้ไหมไง
ค่ะ
บีบขันคนให้ไงดูที่เป็นใจจริงไหม
<laughs>
บีบขันคนให้ไงเข้าก็ดีไปถ้าไม่เข้าก็จะ
ค่ะ
ไม่นั่น
เหมือนเดิมค่ะอาจารย์ทุกวันนี้มันยากมากที่จะได้
ใช่
ค่ะวันนี้อาจารย์ฟันตัวไหนระหว่าง1กับ8เนี่ย
หนึ่งเนี่ยมา แน่นอนอยู่แล้วหนึ่งเนี่ยว่าเผลอกอดคอกันมาทั้ง1ทั้ง8เลยวันนี้
1เด่น1มากเลย อาจารย์ฟันให้ เหมือนฟันเลข 0
กอดคอกันมา
ค่ะเอา
วันที่แล้วก็บอกเรียนน้อยศูนย์เนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์ล่างด้วยเห็นไหมล่ะมาไหม
มาค่ะมา
มา
เอาชัดเจนนะคะอาจารย์เนาะ
แค่นี้นะ
ค่ะค่ะอาจารย์น้อยไม่อยากพูดนานแล้วล่ะ
แต่อยากพูดนานก็ไม่เป็นไร
เอาแค่นี้แหละเนาะ
FC ที่ดูติดตามเซียนน้อยไปกันกดไลค์กดแชร์กันไป
ค่ะ
ใคร ก็เหมือนได้พูดทุกคลิปถ้าใครถูกก็อยากจะทำบุญก็ทำมาได้เนาะก็เหลืออีกเดือนนึงก็
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็วันพระแล้วนะ
ค่ะ
วันพระ15 ค่ำ14 ค่ำแรม14 ค่ำนะ
ค่ะ
ตอนสิ้นเดือน 9สิ้นเดือน 9แล้ว เดือน 10อีกเดือนนึงเดือน 11ก็ จะไปทำแทงแล้วนะ
ค่ะ
จะไปวันที่ 8เทโวเสร็จแล้วก็ไปเลยนะ
ค่ะชัดเจน
ได้เท่าไหร่ก็ไปเทโวเสร็จก็ไปเดี๋ยวก็จะบอกเซียนน้อยไปอีกครั้งหนึ่งวันที่ 8นะวันที่ 8วันที่
ค่ะ
8 ตุลาจะบอกเซียนน้อยไปครั้งอาจจะบอกวันที่ 7เลยวันออกพรรษาเลยนะ
ค่ะ
ตอนนี้รอหน้าซองอยู่หน้าซองยังไม่มาชื่อวัดก็ไอ้ตาวัดยังกาตั้งวัดยังไม่มา
ค่ะ
ก็เอาแค่นี้ใน
ค่ะ
FC เนาะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินใช้กันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เงินทองไหลมาในจาริติเลยเนาะ
ค่ะ สาธุค่ะ
อย่างนั้นก็ขอให้ทางช่องเจริญรุ่งเรืองเลยนะมีความสุขทั้งครอบครัวเลยเนาะ
ค่ะ
ก็สาธุเลยเนาะเจริญพรเลยจ้ะ
ค่ะ สาธุค่ะ เอา ของพระอาจารย์สำราญเราก็เห็นตัวเลขไปชัดเจนเนาะค่ะ บัดนี้มื้อนี้ของเซียนน้อยมีนำเสนออีกชุดหนึ่งด้วยค่ะ ลาวพัฒนาของเพื่อนนี่งวดว่างหันเพิ่นก็ให้มาแบบ4ตัวจับวินนะคะที่ตัวจับวินงวดว่างหันเพิ่นให้มา0เข้า4ตัวเลยนะ07แล้วก็22ไม่ใช่07นี่ คือ272อะไรนี่แหละให้มานะคะเสี้ยหน่อยบ่ได้จดไว้ซะละลืม บัดนี้งวดนี้เพิ่นให้มาอีกคือเก่าไหมค่ะ4ตัว4ตัวจับบินนะแต่เสี้ยหน่อยจับให้แล้วได้8หางจักสิถือบ่ถือคิดว่าอยู่ในนี่แน่นอนเพราะว่าเพิ่นให้มาเนี่ยมันถือเนาะค่ะ ที่22สิงหาลาวพัฒนานะคะ มีผู้แบ่งปันมาชุด4ตัว2904ให้จับวินเอานะเสี้ยหน่อยจับให้แบบนี้ด้วยค่ะ29 20 24 40 90 94 42 49นะคะ จับหมุนเอาโลดค่ะ4ตัวนี่ก็คือ2904ค่ะ2904นี่ มาแน่นอนค่ะมาแน่เพราะว่า แตกแทบทุกงวดนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดี FC ที่เขามาเบิงใหม่ๆเนาะค่ะ บางคนเพิ่นกะเบิ่งแล้วเลขบ่เข้าเพิ่นก็ออกไปเนาะค่ะ บัดนี้พักนี้เลขกะส่งสิอยากหลุดแน่แต่สำหรับเลขวิ่งของอาจารย์สำราญเพิ่นฟันให้ตัวเดียวกะบ่ทันได้หลุดเด้อค่ะ ยังมา แต่ของเซียนน้อยหลุดงวดบางหันงวดนี้สิเป็นจังไดนี่เด้อค่ะ ของเซียนน้อยพารวย วันนี้ให้รูด1กับ6ค่ะ1กับ6จับคู่ ได้8หางเนาะค่ะ8หางเราก็ฟันให้2หางค่ะ ฟันที่1415นะคะ ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ตัวเลขก็ชัดเจน บัดนี้เราก็จะไปตามของคุณลุงชัยเลขวิ่งหลักสิบนะคะ เลขวิ่งหลักสิบ2โตมา1โตนะคะ อ่ะเข้าไปฟัง คุณลุงชัยจะให้ตัวไหนวันนี้นะคะ อ้าวติดต่อได้บ่น้อบาทนี่ สวัสดีจ้า ขอถูกน้ำนะจ้าท่านถูกค่ะ ถูกเอาไปรูดเอาเด้อค่ะ มักอาจารย์ใด เพราะว่าตอนนี้มีอยู่3อาจารย์4อาจารย์ นี่ที่มันแม่นอีหลีนี่ก็มีของลุงชัยเนาะค่ะ วิ่ง2ตัวมาตัวหนึ่งแล้วก็ของอาจารย์สำราญงวดประหารเพิ่นกับฟัน 0 ค่ะค่ะหวัดดีค่ะ
ครับ ครับผม
คุณพ่อ คุณลุง
เออ สวัสดีครับ
ได้เฮ็ดเล่าไว้บ่ค่ะมื้อนี้
เฮ็ดไว้ตั้งแต่โดด
ค่ะ FC อยากได้เลขวิ่งของคุณพ่อนี่
อืม
<laughs> ค่ะ
โอ้ยขัดบอเบิ้ลนั้นมันก็ได้ทุกวันเนาะ
ค่ะ
อันนี้ไปเบิ้ล ซองซองมันยังเลย
<laughs> มันเป็นไปได้เบิดนั่นล่ะค่ะ มันของบ่แน่นอนเนาะลุงเนาะ มีเขามีหลุด
เบิ้ลซองซอง
เบิ้ล22แล้วก็07ค่ะ
เออ
07บัด
วันนี้ เบิ้ลก็ตับขักขักมันบ่ได้ตัว
ค่ะ อ้าวบัดนี้เฮาก็สิมา ขอเลขวิ่งของคุณลุงเนาะ มื้อนี้สิให้วิ่งตัวใดเด่นตัวใดเนาะค่ะ
ส่งตัวตัววิ่งอะ วิ่งก็ที่มีนะมีห้ากับเก้าปะเนี่ย
วิ่งบ่ค่ะ
เออ
เดี๋ยวเด้อค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ
ห้ากับเก้า
5กับ9
เออ
ค่ะวิ่ง
มาทุกส้ม
5
หมดแล้วนี่ก็เหนียวไป
มาทั้งสองตัวบ่ค่ะ
เออ เที่ยวแล้วนี่มาว่าวิ่งหกกับ
ค่ะ
ส้มกันมาเนาะ
ค่ะ แต่ว่าพ่อให้โตกันเนาะค่ะมักสิออกมักออกตัวกัน กันให้02ออก07
เออ วันนี้ก็กันคือเก่านะ
ค่ะเอา ได้มาแล้ววันนี้เลขวิ่งก็ได้ได้มา5กับ9
เออ
ชุดจับคู่ได้บานนี่ค่ะ
จับขัว
ค่ะ
53
โอ้53
53 53
ค่ะรอฟังคุณลุง
53 เอา ก็31
31มาแปลกๆ
มาเป็นเป็ดมันมีหัวฮะ
ค่ะ
เออตกกันท่านก็ที่มีอยู่97
กันโอ้เมื่อนั่นออกตัวกันได้พอ
กับ 95 เออวันนี้ก็มานะมันเก่านะ
97แล้วก็อีหยังก็ค่ะ
95
95อ้าวเอา โอ้เส้นหน่อย
เอาแล้ว เป็นแล้วนะบ่ได้ตัวลูก
95โอ้ยเส้นหน่อยเขียนไกล บาทนี้ ให้ชุด3ตัวโอ้ให้ไม่ชุด3ตัวบ่ค่ะคุณลุง
ทราบตัวนี้จับตัวใดใส่ว่า มันนี่มาตัวเก่ามาเจ็ดตัวเก่าอะ แต่มาตัวเก่านี่ก็เอานะ
ค่ะ เดี๋ยวแต่คุณลุงเด้อเอาตัวใดก็ได้หรือสิบ่เอาชุด3ตัวก็ได้เด้อค่ะ ให้เพื่อนหาเอาใส่เอา
เนาะ
ค่ะ
ไว้นี่เก่งมาคันมันที่เอาใช้ก็ ระวังเก่ากับแป๊ดเรียกเอาตัวหนึ่งรถ
9กับ 8 มาตัวหนึ่ง
จับให้หมด
สำหรับชุด3ตัวใครชอบ3ตัวให้เอามาใส่ให้เอามาจับใส่ชุด2ตัวเลย เนาะ
ศูนย์กับแปดนะ
เอาให้เอา0กับ8ใช่ไหม
เออเอาศูนย์กับแปด
ค่ะหลักร้อยเมื่อเส้นหน่อยจะเขียนไว้ให้ค่ะ
ร้อย
หลักร้อย
ศูนย์ห้า แปดห้าสาม
0กับ8ชุด 3 ตัว
ศูนย์ห้าสาม
853
กับ กับ897
897
หรือพอจบ
โอ
ให้ง่ายกับง่ายไปซื้อ
้ ย เอาชุดสองตัว จบคุณลุงวางสิให้แค่สองหางกับพ่อ
ให้ง่ายไปให้ง่ายไปซื้อ
ค่ะให้เยอะก็เหมือนเดิมนะคะเลขออกตัวเดียวนะคะ ค่ะเอาบัตรนี้
ที่ ทุกผู้ทุกคน หมดแล้วนะครับผมเบิ้ลก็ได้อยู่
ค่ะ
ก็ยังมองเบิ้ลมันนะ
ค่ะ
วันนี้ก็ตัวกันก็มีอยู่นะ97นะพวกมันมา2022นะ
ค่ะ
สู้ทุกคนนะคุณพระพุทธธรรมรักษาเทวดาคุ้มครองเป็นเงินทองลังไหลเข้ามาเป็นล้านๆเลยนะครับ
ค่ะ
ทุกผู้ทุกคน
ค่ะสุกๆมันๆนะลุงเนาะ
เจ้า ครับ
ค่ะมันๆไปน้ำกันขอบคุณลุงหลายๆค่ะ
ครับ
ค่ะโอ้ยวังหันมันเริ่มถามคุณลุงอีกลาวันนี้ ในระหว่าง5กับ9คุณลุงฟันตัวไหนคะ
5 กับ 9
ค่ะ
ถึง 2
มาเท่าๆกัน
มาเท่ากัน
ค่ะเอาสนั่นก็
มัน มาสองสูตรเนี่ย
ค่ะเอาบ่ฟันละสันคันว่างสันชอบทั้งสองตัว
สูตรหนึ่งมา5สูตรหนึ่ง มา9
ค่ะ
นะ เมื่อนี้ก็มาสองสูตรหนึ่งก็
ค่ะขอบคุณคุณลุงหลายๆค่ะ มื้อนี้คือหลายอาจารย์แท้ท่านผู้ชม อันนี้คือของคุณลุงชัยด้วยค่ะของคุณลุงชัยสำหรับตัววิ่งตัวรูด5กับ9มา1ตัวเนาะ พักนี้ของคุณลุงชัยมักชอบออกตัวกันด้วยค่ะกันให้มา2ตัวคือ97กับ95ค่ะผู้ใดมักไปเลข3ตัวให้เอา8ใส่ด้วยค่ะ853 897ค่ะ หลักร้อยติด0กับ8ค่ะ แบบนี้ ไปต่อค่ะไปต่อ นี่ก็คือฟันเลยเม็ดเดียวอีกนี่ก็ได้ อาจารย์สำราญลาวพัฒนา วิ่งรูด ยังไม่หลุดค่ะยังบ่หลุดเด้อของเพิ่นมังหันฟัน0ออก07ค่ะมื้อนี้เพิ่นฟันที่1เด้อค่ะฟัน1ตัวเดียวนะ คันจับคู่บ่ถือก็ให้ไปหาจับเอาเนาะค่ะเลขวิ่งกับเลขจับคู่บ่เข้ากันเนาะค่ะ ของอาจารย์นี่บ่เข้ากัน แต่เลขติดวันนี้มีแน่นอนติด1เพิ่นวางสี่เด้ ติด1ก็คือ18ตัวเดียวให้ เน้นๆเลยค่ะ18ตัวเดียวนี่18นี่เพิ่นฟันล่างค่ะท่านผู้ชมฟันล่างของอาจารย์นี่ ข้างบนคือ835ชุดจับคู่ติด3เบิดทุกตัว93 53 35 95ค่ะ เอาบัดนี้เสี้ยหน่อยมีแนวทางมานำเสนออยู่ด้วยค่ะอันนึงแปลกๆมาใหม่เนาะค่ะอันนี้ของเสี้ยหน่อยเองเด้อค่ะแคปหน้าจอ สำหรับผู้ที่มาที่หลังเนาะค่ะ นี่มาใหม่ค่ะมาใหม่ ท่านผู้ชม สี่หางนี่สี่ตัวจับ สี่ตัว จับวินนะคะ ให้วินเอาอยู่ในนี้ในชุดนี้บ่ผิดหวัง แตกแน่นอนบ่รู้ว่าสิแตกตัวใดเนาะค่ะ ลองจับเบิงเด้อค่ะท่านผู้ชมลองจับเบิงภายในสี่ตัวนี้ คันบ่มีสี่ตัวนี้อย่าไปเอามาจับเด้อค่ะให้จับวินภายใน4ตัวก็คือ2904ค่ะสลับเอาแต่เส้นน้อยสลับนี่จักสิถือบ่ถือเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC ก็ลองจับเบิงค่ะลองจับเด้อแคปหน้าจอไปจับเบิงแล้วก็ อย่าฟ้าวลงทุนก็ได้ เฮาถ้าเบิงมันสิมาอีหลีบ่ สิแม่น สมคำ ล่ำลือของเพิ่นบ่สำหรับลาวพัฒนาอาจารย์นี่นะคะ ก็เท่านี้แหละเนาะเพราะว่าเวลาก็หลายแล้วเด้19นาทีแล้วเสียหน่อยก็ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะสุขๆมันๆทุกคนค่ะ